ไม่ ผมไม่ใช่เพชฌฆาต ความสงสารคือจุดอ่อนของคุณที่ศัตรูจะไม่รับรู้ มันจึงสำคัญอย่างยิ่ง มันแบ่งแยกพวกเราจากพวกมันผมต้องการต่อสู้อาชญากรเขาคนนี้คือฆาตกรแต่เขาต้องถูกตัดสิน จากใครเจ้าหน้าที่คอร์รัปชันเหรอ อาชญากรท้าทายกฎหมาย คุณรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆรัฐสากุลช่วยพวกเรา ออกจากซอกอันมืดมิดของหัวใจ การตอบแทนที่เขาขอจงกล้าทำในสิ่งที่จำเป็นผมจะกลับไปก็แช่มต่อสู้ กับเหล่าอาชญากรพวกนี้แต่ผมจะไม่ยอมกลายเป็นเพชฌฆาต อย่าหันมา คุณเป็นตำรวจดี หนึ่งในส่วนน้อยแกต้องการอะไรคเมนฟาคอนขนยาเสพติดเข้ามาทุกอาทิตย์ ไม่มีใครจับเขาทำไม ถ้าเขาติดสินบนกับคนที่ควรจ่ายอะไรถึงจัดการเขาได้ กดดันผู้พิพากษาเฟเดน กับอัยการกล้าพอที่จะดำเนินคดี ราเชลดอส แกเป็นใคร รอสัญญาณจากฉัน แกคนเดียวเนี่ยนะ เรารวมกันเป็นสอง เราเหรอ พายุกำลังมา คุณจัดการกับฟอลคอนี่แบทแมนเพิ่งเริ่มต้น
พวกคุณทำงานอยู่ที่ท่าเรือกับฟอลคอนนี่
เขาทำงานหน่อเวลาเป็นลูกสมุนโจร
พวกมันแบ่งของเป็นสองส่วน ส่งครึ่งเดียวให้คนกลาง
ทำไมแล้วที่เหลือล่ะ
แฟตรู้
เขาไม่ได้บอก
เขาจะบอกผม
อธิบดีโรบส่งกองกำลังเพื่อจับตัวคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นอันตราย
คุณคิดว่าไง
ผมคิดว่าคุณพยายามจะช่วย อ้าว แต่ผมเคยคิดผิดมาแล้ว
เยี่ยม
ผมหาหัวหน้าแก๊งไม่ได้
ไงคุณจ่า
อ๋อผมเป็นผู้กองแล้วนะ คุณได้เริ่มต้นสิ่งที่ดีเอาไว้ผู้ตำรวจชั่วผวา ผู้คนก็เริ่มมีความหวัง
แต่
เกาะเนโรพินาศ แล้วเรายังไม่ได้โตเคลนกับคนไข้อีกครึ่งหนึ่งที่เขาปล่อยจากอาคัม
เราจะเจอ เราจะกู้คืนก็อตแธม
แล้วเรื่องการยกระดับล่ะ
ระดับเหรอ
พวกเราใช้ปืนกึ่งอัตโนมัติ แต่พวกมันใช้ปืนอัตโนมัติ เราเริ่มสวมเกราะเครปรา แต่พวกมันใช้กระสุนเจาะเกราะ
แล้ว
แล้วคุณก็สวมหน้ากาก แล้วกระโดดจากยอดตึก ดูหมอนี่สิ ปล้นโดยใช้อาวุธคดี ฆาตกรรมซ้อนติดใจเรื่องสร้างภาพมายาเหมือนคุณ ทิ้งนามบัตรเอาไว้ด้วย
โจ๊กเกอร์ จะลองสืบดู
แต่ว่าผมยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลย
ไม่ต้องก็ได้